แล้วรอบนี้เขาแล้ว เอาไปเย่าหลายแล้วแต่ว่าซ้ำนี่ไปเรียนมันก็เขาแล้วล่ะ
มั่นใจแท้
เนาะ
คือมั่นใจแท้ <laughs> เขาอีหลีบอหามรอบแฟนคลับเป็นเสียเงินเด้อ
นั่นนั่นนั่นแล้วเนี่ย <laughs> อย่าเฝ้าไปปล่อยให้พี่น้องเฮานั่นแหละหลายมันบ่ได้
<laughs> สวัสดีครับผมก็ตอนนี้ครับผมเนาะผมกระยวดปู40ครับผม
เก้า เอา
นี่ครับผมมาขอพ่อศักดิ์ครับผมเนาะจะมาถามเลขพ่อศักดิ์ครับผมเพราะว่าแฟนคลับทางช่อง
เฝ้า ยังฉันยังไม่ทำ
แฟนคลับทางช่องถามอะไรมากครับผมงวดก่อนพ่อศักดิ์ให้03ผมออก30เนาะครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับผมพ่อศักดิ์ให้57เม็ดเดียวครับผม นี่ครับผมเนาะ นี่ครับ74ตัดทิมครับผม84ตัดทิมครับ85ตัดทิมครับผม94ตัดทิมเนาะครับผมเนาะ
นี่มีเท่าใดซื้อบ่มีเนาะ 84 85
95 ผมตัดทิมครับผมเหลือ 7557อย่างเดียวผมลางครับผมเนาะ นี่ครับงวดที่แล้วของพ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์ลีลาหลายบอกคนแหน่คนถามหาหลาย
ยังมันยังไม่ได้ทำสิบอกกัน ตัวมั่วๆไปเสียเยอะ
เอาฟังดูละมือนี่เอามือนี่ละเอา
ฟังสะก่อนพี่น้องรอสะก่อน รอสะก่อน
บ่รอเลยแหละมันละแม่มันอยู่ไกลไหมพ่อศักดิ์
บ่รอบ่ได้
อยู่ไกลแม่จังได
ไก่ก็รอพี่น้องรอสะก่อน
บ่ได้มันอยู่ไกลลงให้นี่แฮเอานี่เขียนให้แน่งวดนี้ เอาตัวเดียวเลย คือว่าตัวเดียวเมื่อกี้นี่เว้ากันอยู่เมื่อกี้นี่
ตายห้าบาทนี่
บ่ตายดอก นี่ครับผมเนาะ บังคับจนได้ครับผม <laughs>
เด็กละเด็ก นี่เนาะแม่น
กินแล้วครับผมกินเขาแล้วมาเมื่อกี้นี่ ยังพอสั่ง
มันยังยากอยู่พหัส
ส้นเจ็ดเนี่ย
ยังยากอยู่เลยไหม
ส้นเจ็ด
ประกบแล้วมัน
51
สักกลับเด้อ
ครับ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 
71
โชคดีโชคดี
เอาเส้นหนึ่งตี ตัดออกกันนะส้นเจ็ดนะตัดหาหนึ่งตัด61ออกส้นเจ็ดไหมเหลือตัวเดียวนะ71นี่พ่อซักไม่ได้พ่อซักนี่7 7ไม่ได้บ่งกันนี่เบิ่นบ่ จะบ่เบิ่นกันนี่
ขั้นเบิ่นนี่มันก็ เก็ตนั่นแหละเก็ตนั่นแหละ
แม่นบ่พ่อซัก
ขั้นมันเบิ่นก็เก็ตเก็ตแล้วแหล้ว
แม่นอยู่ดอกผมว่าคืออยู่
แต่ว่าห้องบ่เฮ็ด เลขเบิ่นเล่น
คือว่าไม่ออกถือลายแต่พ่อซัก แต่บาทไม่ออกถือ
โอ้ยบ่ถือไล่บ่ยายบ่ซื้อดอก
แม่นบ่คือว่าถือลายแท้
บ่ถือกอ่ะ บ่ถือกบ่ถือกยายบ่ซื้อ
พ่อซักแต่ถือจะบาท
100
100ได้จะบาท100
เอ้านี่ซื้อน้ำประจานอยู่นี่
100 100โตบ่ 100 โตได้100,000คนละ100โตเนาะ
ร้อย หมื่นหนึ่งร้อย อัน10โตหนึ่ง
10โตขึ้นมา100โตพอสักตัวแล้วเนี่ย
บ่เลยโอ้ยมันสิตัวมันก็ทำมาค้าขายบ่ขึ้นท่านแล้วไปตัว
มันบ่
ฮะ บ่ตัวพอบ่ได้มันสิไปตัวจัง
สามคู่จะบ่สัก
สามคู่ก็ มันยังบ่ได้แน่นเนาะถ้าได้แน่น
เดี๋ยวบ่สักงวดที่แล้วเดี๋ยวบ่สัก งวดที่แล้วเดี๋ยวงวดที่แล้ว งวดที่แล้วแค่ไหนโดนงวดที่แล้ว
เอาเบิดนั่นบ่
งวดที่แล้วแม่ที่ว่ามัน 789แม่
เราและไปทางพุทธบ่ บ่แม่น
โอ
งวดที่แล้วแม่
ไปตัวนี้ล่ะไปแต่ทางนี้มึงเราหัวเจ้านี่
้ 7 8 9
89มาใส่4กับ5
ต่อไปตะพีที่
มาใส่ 4กับ5
มันไหมยกกุดล่างมัน
ครับผม
1 5
ก็ว่าใหม่อยู่อัน
ส้นกัน5
ปักตัวเย็น ปักตู้เย็นเพิ่นมาซื้อ
3 4 5อีกตัวหนึ่งนะ
โอ้
เออตัวบอสสองตัวนี่มันยัง
ตั้งแต่การมันน้ำถือกว่าซั่น
หกบ่เหรอ
รถต่อไฟรถต่อไฟมันแตะกัน
โอซีโอซีกับห้าก็เอาแล้วมันแต่ว่า
พันใส่กันเลย
จื้อได้จะห้าตัวหนึ่ง3
แต่ว่าเห็น
4 5
4 5
อยู่พักกันยางน้ำกรดที่
ส้นหาเม็ดเดียวเลย
เรียกเห็นยางน้ำกรดกับพี่ไป
ก็เลยบอกเอียน
3 4
สบาวิ่ง
จากกุดลงกุดหนู
5
วิ่งห้า
งวดที่แล้ว
วิ่งห้าล่าง
นี่ครับผมเนาะเป็นแบบนี้ครับผมงวดที่แล้วนะ
เออวิ่งหาล่างบาดนี้ อันอีนี่มันบ่ตอบเฮา
0กับ8เนาะ
อ่า
เดือน8ตะบสักเนาะเดือน 8
เออมันเดือนแปดมันบ่ตอบเฮาเนาะมันหนีซะติ
ตัวนี้ได้ภาษาคงสุดท้ายให้ยุคงสุดท้ายตัดแล้วเนี่ย
เออก็นั่นล่ะนั่นล่ะนะ
คงสุดท้ายให้ยุหา775
เออก็ของสุดท้ายก็ให้จังซั่นล่ะนะบ่แม่นเลขออกแล้วจังมาเฮ็ดเด้น่ะ
นั่นบ่ ผมนี่ผมซื้อ527
มันน่ะประหัด
537บนตั้งหลาย ออกมาเต็มล้านผมนะ แม่นล้านเด้
เออเนาะ
ออก527หรือว่า537นะครับผม
เล่นตั้งหลายติ
งวดนี้ที่บ่ซักเด้
บัดนี้มัน ก็ได้จังซี่ล่ะนี่
51 15เอาคือหา1 2เสีย
เอา
นี่6 1 2เทื่อ
ติอ้าวอ้าว
7 1 2 เทื่อโอ้ยฉันไม่ข้างล่างคุณน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตั้ง2เทื่อคุณน่ะตัวเดียวกันไหม1หาเนี่ย
เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ก็หา1นี่ก็หา1เว้ย1 6 1 6 1เว้ย7
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
1 7 1เนาะ
เอา บ่เห็นบ่อาจารย์ยังเฮ็ดอยู่น่ะเด้
แม่นบ่
อัน7โอ้08 08เฮ็ดคือกันซะตัวโอ้ย3030บอกกลับเครียดให้เฮาซ้ำ
030เด้ติ
อืมครับ
บัดอันเจ้ามือนี้ล่ะ
อ้าวเทวดาอยู่ซอย
พ่อศักดิ์มาเบิ่งว่าซั่น
ครับ
เฮ็ดจังซี่ว่าซั่นดอกก็เลยบอกอาจารย์เอาเลยตามเลยว่าซั่นดอก
นี่ครับผมเนาะหา1
อาญะ
1 5
อะไรมันจะเฮงปานนี้ว่าซั่นดอก
5 1 1 5
โพดโพ่เว้ย
6 1 1 6 7 1 1 7
ซื้อ 83 มันเขียนให้08ติ
แล้วพ่อศักดิ์
เงียบอยู่เด้อคน
เอาลักร้อยบวก1ก็ได้6 7เด้
ติ
มาตัวหนึ่งกันแมน6กับ7 ครับผม
เออ แต่ว่ายั่งสองตัวตัวใดตัวหนึ่งตามที่กิ่ง พาดวังหัน
ตัวใดอ๋อ
ตัดดิ
แม่นบ่ เหลือตัวเดียวเลย
ตัดดิ ตัดดิวังหันแต่ว่าก็เลย หังเอาทั้งสองหลด
แม่นอยู่ดอก
<coughs> ขั้นสิเอาตัวเดียวกับมันเท่านี้หนึ่ง
กลับตำเนี้ย แม่นอยู่
ยั่งเม็ดเดียวเลย
อืม
มันมี ตัวเลขน้ำอยู่
ครับผม
โอ้ยโอ้ยันคน โอ้ยเกินไปแล้วยันคนว่า แต่ซ้ำนี่ก็เอารถตัวเว้ย
แม่นบ่
7571
บ่ซักเน้นนี่บ่เน้น17 71นี่บ่
แม่น
อีเด้อ คือดูอยู่กันมากันอยู่บ่ตัวนี้
เอานี่ มันมีอยู่พี่
อ๋อ
คันบ่มีอยู่นี่
คือจับคู่รถ7 7รถ
77ก็ได้อยู่
<laughs> เบิ่นเด้เนาะบ่เนี่ยเด้เบิ่นเนาะ
77ก็ได้อยู่แต่ มันบ่เบิ่นจักเทีย
แม่นบ่
คัน77ก็ได้
แล้วตัวนี้เด้มากันบ่ตัวนี้1กับ7มาเด่นตัวนี้
มันมีพี่มันมีพี่มันมีพี่ก็สิได้
อ๋อแนมตัวนี้
คันบ่มีตัวนี้บ่ได้แล้ว มันมีตัวนี้มันได้
คือไงว่าส้น7แล้วนี่
ส้นเจ็ดแล้ววิ่งเจ็ดแล้วมัน
แต่ว่ามาเอา 1ใส่ตัวนี้เป็น1771ครับผมเนาะ นี่ครับผม อันนี้งวดที่แล้วก็ให้มานี่ครับผม
มันนั่น
อันสูตรแรก789สูตร2 0กับ8เด่น8นะครับผมเนาะ มาให้อันนี้5 5 5 5ครับผมเด่น5จับคู่5 7 5 8 5 9ครับผมเนาะ ถือว่าเข่าครับผมของพ่อศักดิ์
มัน เข้าแล้วละรอบนี้ก็เข้าแล้วเข้าแล้วรอบนี้
แล้วก็มือสุดท้ายครับผม
เข้าแล้วรอบนี้เข้าแล้ว
ฮะ
เอาเย่าหลายแล้วตัวซ้ำนี่ไปเรียนมันก็เข้าแล้วล่ะ
มั่นใจแท้
เนาะ
คือมั่นใจแท้ <laughs> เขาอีหลีบอหามรอบแฟนคลับเป็นเสียเงินเด้อ
นั่นแล้วเนี่ย <laughs> อย่าเฝ้าไปปล่อยให้พี่น้องเฮานั่นแหละหลายมันบ่ได้
<laughs> บ่เป็น
เน้นท่านได้เน้น เสียมันบ่แม่นเสียเหรียญเด้อเนาะ มันเสียอีหลีเหรียญ
บ่ดังดอกบ่ดังดอกพ่อศักดิ์ บ่สู้ปู่578ดอกนา
แม่นแม่น แม่น
<laughs>
ยอมรับครูบาอาจารย์อยู่ดอก
บ่ไปหาเพิ่นบ่พ่อศักดิ์ปู่578คือดังแท้
578ติดังเนาะ
แม่นดังแฮงๆครับผม
เดี๋ยวจังไป อีกจักมือสองมือจังไป อยู่ใน
เพิ่นได้มาได้เลขเพิ่นน่ะ
แต่
แม่นครับผมเนาะแต่บ่บอกครับผม
เล่าคักอยู่ดอกหาให้ พี่ให้น้องหาให้ญาติให้โยมคักอยู่ดอก
ครับ
ยอมรับว่าเล่าเก่งอยู่ดอก บ่ได้ลบหลู่นะ
ครับผม
ครูบาอาจารย์บ่ได้ลบหลู่เก่ง
แล้วพ่อศักดิ์คุณจักกระปูบ่จะปีแล้วปู578
โอ้ยโดนหลายปีแล้ว
แม่นบ่
แต่เพิ่นอยู่น้องลูกพก
พ่อ 10ปีไป
โอ้ยว่ายัง4 ปี
คุณจักกระปูน้อยมันน่ะนะปาด
โดนแล้ว ถามหาคนดังก็สิฮู้จัก ถามหาเซียว
แม่นบ่
เสียแดงจักปีแล้วเสียแดงชื่อได้บ่
โอ้เป็น10กว่าปีแล้วดิ
นั่นแล้วไปเสียแดงนั่นกันกับเซียวบาดนี้เฮ้ยมีผู้เก่งเลขบ่อยู่ในวัดนี่โตสิเจอว่าซั่น
ครับ
ไปใช้เลยเจ้านี่แปลวเพิงห้างเพิงห้างเพิงห้างอยู่ว่าซั่น
ครับ
มาแล้วแต่ว่าก็เถียงกันอยู่กับเล่าบ่เศร้าดอก เขียนให้03แต่โดนแล้ว
ครับ
บ่มีบ่มีว่าซั่นมันออก03งวดนั้น
เออครับผม
โอ้ย
นี่นะครับเนาะ
ยังเล่า
พ่อศักดิ์คงจะกับปูหา78 มาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับผม10กว่าปีแล้ว
เออรู้มาโดนแล้วโดนแล้ว
แล้วพ่อศักดิ์คุณจักกับปูมาระบ่โดนระบ่ปู40เนี่ย
บ่แล้วจะเกิดพุ่นแล้ว
ฮะ
จะเกิด
แม่นบ่
จะเกิดตั้งแต่บ่พุ่นแล้วเนาะ
ปาดคุณจักกับปู40ตั้งแต่เกิดพ่อศักดิ์ว่าครับผม
จะเกิดพุ่นแล้วเนาะ
แม่นบ่พ่อศักดิ์
จะเกิดพุ่นแล้ว บ้านเดียวกันเนาะเฮียนใกล้กันดีบ่ไกลบ่ไกลกัน
มาตะลอยเอ็ดน้ำกัน พ่อแม่
<laughs> พ่อแม่มาตลอดเฮ็ดนำกันอีก
นี่ครับผมเนาะพ่อศักดิ์ก็ให้51 15 61 16 71 17เน้นสุดๆคือว่า1771ล่างอย่างเดียวครับผมเนาะนี่ครับผม
บ่เน้นๆท่านเน้นๆคักดอก
ล่างอย่างเดียวพ่อศักดิ์ว่า
ฟังสะก่อนถ้าฟังสะก่อน
มันใจแห้งครับผม 1771ครับผมเนาะ
ถ้าฟังสะก่อน
ก็ล่อโค้งสุดท้ายครับผมเนาะมือสุดท้ายครับผมมาสรุปใหม่ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะอย่าลืมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับผม
พอสักปล่อย
ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผม
พอสักปล่อยไปกันเที่ยวไปเรียนโลดบ่ทาได้ฟังสะก่อน
แคปหน้าจอครับผม
ยัง